สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วง รู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบ ว่าในเดือนกรกฎาคมของปี 2566 นี้นะคะ ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ และก่อนที่เราจะไปฟังคำพยากรณ์กันนะคะ เรามาทำความรู้จักกันกับชาวราศีกรกฎกันสักนิดนึงก่อนค่ะ สำหรับราศีกรกฎนั้นก็ถือเป็นราศีเมษธาตุน้ำนะคะ มีดาวจันทร์เป็นดาวประจำตัวค่ะ จึงส่งผลให้ชาวราศีกรกฎมีความอ่อนโยน อ่อนหวาน จิตใจดีมีเมตตาค่ะ มีความเรียบร้อยละมุนละไม นิสัยสดใสร่าเริง มักเป็นพวกที่แก่ช้านะคะ และโดยส่วนใหญ่จะหน้าเด็กกว่าอายุจริงค่ะ แล้วก็มีผิวพรรณที่ผ่องใสดีนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะดูผิวคล้ำค่ะ แต่ผิวก็จะเนียนละเอียดเป็นเงางามดูสะอาดสะอ้านเลยนะคะ แล้วก็มักเป็นคนใจอ่อนขี้สงสารค่ะ มีจินตนาการที่ดี เป็นคนรักสวยรักงาม ช่างเอาอกเอาใจ แล้วก็ใส่ใจรายละเอียดของบุคคลที่อยู่รอบตัวดีค่ะ เป็นคนมีความรักความผูกพันกับครอบครัวสูง หากทำงานที่ไหนนะคะ ก็จะมีความรักความผูกพันกับที่ทำงานนั้นเป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็มีความโอนอ่อนผ่อนปรนอยู่ในตัวเองนะคะ อีกทั้งยังมีความสามารถในการปรับตัวได้ดีอีกด้วยค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนะคะ เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดค่ะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิดนะคะ ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่า ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของกิจกรรมการงานกันก่อนเลยนะคะ สำหรับดาวการงานของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ค่ะ ถือว่าดาวการงานของท่านเดินจรในเรือนการเงินนะคะ และเดินจรเป็นโสนยะพาหะกับดวงชะตาค่ะ จึงถือว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ งานคือเงินและเงินคืองานก็จะบันดาลสุขให้กับท่านค่ะ เรียกว่าการงานของท่านมีความเติบโตแล้วก็มีความก้าวหน้าเป็นอย่างดีนะคะ อีกทั้งในเดือนนี้ค่ะ ท่านจะอยู่ไม่ค่อยติดโต๊ะทำงานนักนะคะ เพราะว่าต้องมีการติดต่อประสานงานอยู่บ่อยๆ และสำหรับบางท่านอาจหมายถึงการเดินทางเพื่อเรื่องงานค่ะ อีกทั้งในเดือนนี้นะคะ ยังมีแนวโน้มที่จะได้รับการช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามเป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ โดยเฉพาะงานทางด้านการติดต่อประสานงานนะคะ หรือว่างานที่ต้องล็อบบี้ผู้ใหญ่ หรือว่างานที่ต้องล็อบบี้บุคคลในแวดวงการงาน เพื่อให้สนับสนุนท่านค่ะ งานในลักษณะแบบนี้นะคะ ถือว่าจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ และสำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้านะคะ ถือว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ ท่านควรสานความสัมพันธ์กับลูกค้า ในลักษณะของการอ้อนขอให้ช่วยอุดหนุนค่ะ ให้เหมือนดารานักร้องที่อ้อนแฟนคลับของตัวเองนะคะ แล้วสินค้าและบริการของท่านก็จะขายดีแบบเทน้ำเทท่าเลยละค่ะ และในทางตรงกันข้ามนะคะ หากท่านมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากจนเกินไป หรือว่ามีทิฏฐิมานะนะคะ หรือว่ามีอีโก้ที่สูงกับผู้ร่วมงาน หรือว่ากับลูกค้าของท่านค่ะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ แทนที่ยอดขายของท่านจะปัง ก็อาจจะกลับกลายเป็นพังได้เหมือนกันค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของเงินเงินทองทองบ้างนะคะ ในด้านดีค่ะ ถือว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ ดาวเกตยังคงเดินจรในเรือนการเงินของท่านค่ะ โดยครูโหรท่านก็ได้กล่าวไว้ว่า ลักษณะแบบนี้เข้าเกณฑ์ดวงเศรษฐีจรนะคะ เรียกว่าดาวเกตเนี่ยประดุจดั่งสมบัติพญานาค ดังนั้นเมื่อเดินเข้าเรือนการเงินก็ทำให้เป็นเกณฑ์ดวงเศรษฐีแบบชั่วคราวได้ค่ะ และสำหรับบางท่านนะคะ อาจหมายถึงการได้รับมรดกอีกด้วยค่ะ และอีกในหนึ่งนะคะ ในช่วงที่ดาวเกตเดินจรในเรือนการเงินของท่าน ก็จะเกิดเงินสะพัดเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ เรียกว่าในฝั่งขาเข้าก็เข้ามากนะคะ และในฝั่งขาออกก็ออกมากเช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูในด้านเสียบ้างนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกค่ะ ถือว่าดาวการเงินของท่านยังคงเดินจรในเรือนวินาศนะคะ โดยเดินจรต่อเนื่องมาจากเมื่อช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งเรือนวินาศนั้นถือเป็นเรือนให้โทษของดวงชะตานะคะ จึงส่งผลให้ท่านยังมีรายจ่ายจรมากค่ะ อีกทั้งความคาดหวังทางการเงินที่ท่านตั้งเป้าเอาไว้นะคะ อาจจะมีสะดุดติดขัดหรือว่าต้องรอคอยค่ะ หรือไม่ก็อาจจะไม่เป็นไปดังที่ท่านคาดหวังเอาไว้นะคะ แล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการโดนหักหลังทางการเงินเอาไว้บ้าง ซึ่งการโดนหักหลังนั้น บางทีก็อาจจะเกิดจากบุคคลที่ท่านเชื่อใจค่ะ ดังนั้นในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ หากท่านต้องตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง ก็ควรจะมีความรอบคอบเป็นพิเศษค่ะ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของการโอนเงินผิดหรือว่าในเรื่องของการให้คนอื่นยืมเงินนะคะ หากเป็นไปได้ก็อาจจะต้องงดการให้คนอื่นยืมเงิน หรือว่างดการเซ็นค้ำประกันในช่วงครึ่งเดือนแรกไปก่อนค่ะ ส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ถือว่าดาวการเงินของท่านเดินจรทับดวงชะตาค่ะ ซึ่งก็เข้าเกณฑ์เงินทับตัวนะคะ จึงส่งผลให้สภาพคล่องทางด้านการเงินของท่านจะดีงามเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ เรียกว่าจะหยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ โดยเฉพาะท่านที่เกิดในปีนักษัตรมาแม้ค่ะ ถือว่าท่านมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่มากกว่าชาวราศีกรกฎท่านอื่นนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างค่ะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ถือว่าการเงินหรือว่าโชคลาภของท่านโดดเด่นมาจากเรื่องงานมากกว่าเรื่องการเสี่ยงโชคหรือว่าการเล่นการพนันขันต่อต่างๆค่ะ ดังนั้นนะคะสำหรับคนที่ต้องการเสี่ยงโชค หรือว่าชอบเล่นในเรื่องของการพนันขันต่อต่างๆ ก็เอาแค่สนุกสนานพอค่ะ อย่าไปทุ่มเทมากจนเกินไปนะคะ เพราะถ้าหากท่านทุ่มเทมากจนสุดตัว อาจจะมีแนวโน้มว่าจะเสียมากกว่าที่จะได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะสำหรับคนมีคู่ค่ะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ถือว่าดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนคนรักคู่ครองของท่าน เริ่มเดินโคจรวิกลคติพักองศาค่ะ ซึ่งอาจทำให้ความสัมพันธ์ของท่านกับคนรัก อาจจะเกิดความสั่นคลอนหรือผิดใจขึ้นได้นะคะ หรือสำหรับบางคู่เนี่ยอาจจะเกิดปัญหาแบบลิ้นกับฟันได้ง่ายค่ะ ดังนั้นในเดือนนี้นะคะ แนะนำให้ท่านใช้ศิลปะในการเล่นว่าวเข้ามาประยุกต์ใช้กับการใช้ชีวิตคู่ค่ะ ที่เรียกว่าตึงนักก็ให้ผ่อนหย่อนนักก็ให้ดึงค่ะ ก็จะช่วยประคับประคองสถานการณ์ต่างๆให้ท่านผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ หากมีใครเข้ามาในช่วงนี้ ท่านไม่ควรผลีผลามรีบเปลืองตัวเปลืองใจนะคะ แต่ควรให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะสำหรับท่านที่คนรักได้เลิกร้างห่างไกลไปแล้วนะคะ ในช่วงนี้ถือว่าอาจจะเกิดลมพัดหวนขึ้นก็ได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะ สำหรับสุขภาพนั้นตั้งแต่วันที่ 14 กรกฎาคม แล้วก็นับไปอีก 2 เดือนโดยประมาณเลยนะคะ ดาวเกตจะเดินจรทับดวงชะตาของท่านค่ะ ซึ่งดาวเกตนั้นก็ถือเป็นดาววิญญาณธาตุนะคะแล้วก็มีอิทธิพลทำให้ท่านมีซิกเซนส์พิเศษอีกด้วย อีกทั้งยังถือว่าเป็นดาวที่คุ้มโทษคุ้มภัยนะคะ ก็จะเปรียบเสมือนมีดาวคุ้มรักษาตัวท่านนั่นเอง จึงถือว่าท่านก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุแล้วก็โรคร้ายภัยเวรต่างๆได้เป็นอย่างดีค่ะ และในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะคะ ก็คือตั้งแต่ 14 กรกฎาคมไป และนับเลยไปโดยประมาณ 2 เดือนค่ะ ท่านจะฝันแม่นนะคะแล้วก็คาดการณ์ล่วงหน้าต่างๆได้ค่อนข้างมีความแม่นยำค่ะ และสำหรับท่านที่เป็นนักพยากรณ์หรือจะเรียกง่ายๆว่าเป็นหมอดูก็ได้ค่ะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ท่านจะพยากรณ์ดวงชะตาได้อย่างแม่นยำเป็นพิเศษอีกด้วยนะคะ ท้ายนี้ค่ะ อาจารย์กบขออวยพรให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านโชคดีมีความสุข ขอให้ท่านมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง ทำงานก็ขอให้เหนื่อยน้อยๆ ได้เงินมากๆหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองกันทุกท่านค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบ ท่านสามารถติดต่อได้ที่ Line ID 0890034555 555 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิวแล้วก็แจ้งค่าใช้จ่ายให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ